นะครับตอนนี้ต้องขอออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่อวิธีเอาประกันโควิดครับด้วยการทำให้ตัวเองติดเชื้อนอกจากจะไม่ได้ประกันแล้วนี่นะครับยังอาจถูกคดีฉ้อโกงจากบริษัทประกันภัยอีกด้วยแหละครับ
ค่ะ
จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับโพสต์ขายยาดมที่จะทำให้ผู้นำไปใช้ติดโควิดได้ซึ่งภายหลังบอกว่าเป็นเรื่องล้อเล่นครับแต่ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีขอเตือนนะครับว่าในส่วนของผู้สนใจซื้อหรือผู้ที่จงใจทำให้ตนเองได้รับเชื้อเพื่อหวังประเงินประกันนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและจะไม่ได้รับการชดเชยค่าสินไหมทดแทนขณะที่เจ้าหน้าที่เคลมประกันนะครับมีประสบการณ์และมีการเชื่อมโยงข้อมูลการทำประกันที่สามารถตรวจสอบพฤติกรรมฉ้อโกงได้ซึ่งหากตรวจพบว่าฉ้อโกงนะครับผู้กระทำผิดจะมีความผิดอาญาฐานฉ้อโกงประชาชนมีโทษจำคุกนะครับสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ในส่วนของคนที่ตั้งใจจะติดเชื้อนะคะเพื่อหวังเคลมเงินประกันโควิด สิบเก้า เองก็อาจจะเข้าข่ายไม่สุจริตหรือว่าเป็นการฉ้อฉลประกันภัยซึ่งก็อาจจะทำให้ประกันนั้นเป็นโมฆะนั่นหมายความว่าไม่ได้เงินประกันสักบาทเลยนะคะโดยย้ำว่าทางบริษัทประกันมีประสบการณ์มายาวนานค่ะสามารถตรวจสอบได้ว่าเรื่องไหนผิดปกติก็จะถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจนนำมาซึ่งการทราบว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะดีที่สุด ก็คือ